สวัสดีค่ะ วันนี้มาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการได้ไปประกวด ภาพถ่ายนะคะ เกี่ยวกับผ้าไทย ผ้าไทยเก๋ไก๋ใส่ได้ทุกวัน เป็นโครงการดีๆของจังหวัดหนองคายค่ะ ซึ่งผลการประกวดก็ออกมาแล้วนะคะ ยินดีกับท่านที่ได้รับรางวัลทุกท่านนะคะ ส่วนเราเองเราก็ได้รับรางวัลรองอันดับ2ค่ะ ก็รู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่าเสื้อผ้าที่ ตั้งใจที่จะถ่ายที่จะทำวันนั้นก็คือตัดเองทั้งหมดอะค่ะ ก็จะขออนุญาตคุยว่าวันนั้นที่เราได้แบบ มีเพื่อนไปช่วยถ่ายรูปให้มีบรรยากาศยังไง แล้วก็ชุดเนี้ย มีที่มาที่ไปยังไง ก็ดูชุดแรกก่อนนะคะ เป็นชุดที่เขาเรียกว่าผ้าพิมพ์ลายนะคะ ไม่ใช่ผ้าทอมือนะคะ เป็นผ้าพิมพ์ลายแพรวากาฬสินธุ์ซึ่งเป็นชุดเสื้อกับกระโปรงนะคะ เสื้อมันจะเป็นเสื้อเหมือนเสื้อครอปนะคะ เสื้อครอปเอวลอยนิดๆ แล้วก็เป็นกระโปรงที่ต่อชายอะค่ะ ต่อเอวนะคะ ก็ความยาวประมาณครึ่งแข้ง ก็ใส่กับส้นสูงหรือใส่กับบูทก็น่ารักมากเลยอะ แล้วก็ชุดนี้เราไปถ่ายที่วัดเนินพะเนาค่ะ ซึ่งเป็นวัดที่สวยงามที่สุดของจังหวัดหนองคายนะคะ แล้วก็ตอนนี้ที่วัดกำลังบูรณะอุโบสถนะคะ ซึ่ง อุโบสถที่นี่จะลักษณะจะคล้ายๆกับทางหลวงพระบางนะคะ เป็นลายที่วิจิตรแล้วก็ เป็นเหมือนล้านช้างนะคะ ถ้าใครมีจิตศรัทธาที่จะร่วมทำบุญหรือ บูรณะอุโบสถก็ขอเรียนเชิญนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภาพกันนะคะว่า มาดูชุดที่2กันค่ะ ชุดที่2เนี่ยก็วันนั้นได้ไอเดียว่าเราอยากแบบเปรี้ยวๆเก๋ๆนะคะ พอดีมีเศษผ้าที่ไปซื้อมาเป็นผ้ากิโลก็เลยกลายเป็นเสื้อตัวนี้นะคะ เป็น ผ้าเขาเรียกว่าผ้าฝ้ายทอมือนะคะ ผ้าฝ้ายทอมือเป็นลายลูกแก้วเกาะอก แล้วก็ผ่าข้างนะคะ ผ่าข้างเก๋ๆ แล้วก็จะ เลือกตอนแรกก็ว่าจะใส่กับโทนขาวดำไปเลย มันจะได้ดูแบบ คลาสสิกอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่า ไหนๆก็ ถ่ายรูปทีไรเนี่ย การใช้สีแจ่มๆมันจะดึงความสนใจดึงสายตามากค่ะ ก็เลยไปได้กางเกงแดงที่มีอยู่ละ เป็นกางเกงผ้าธรรมดานี่แหละค่ะ ขายทั่วไปก็เลยเอามาใส่คู่กันนะคะแล้วต้องขอบอกว่าชุดที่2เนี่ยเรา ด้วยความที่ในหัวตัวเองอ่ะคิดว่าอยากมีเป็นงานเก๋ๆงานค็อกเทลหรืองานตอนกลางคืนหรืองานที่แบบยามเย็นที่มันดูแบบว่า สวนร่มรื่นอะไรเงี้ยค่ะ เป็นบ้านโบราณร่มรื่นก็เลยไปถ่ายกันที่จวนผู้ว่าค่ะ ซึ่งก็มีความคลาสสิกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีการคอนทราสต์ระหว่างชุดที่ดูแบบทันสมัยกับความเก่า มันก็อาจจะเป็นไป มันก็อาจจะสวยได้นะคะ ลองไปดูกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนะคะ หลังเก่านะคะ สุดท้ายนะคะที่ ไปถ่ายวันนั้นแล้วไปคว้ารางวัลมานี่คือชุดเด็ดค่ะ จริงๆแล้วเป็นผ้าขาวม้าที่เราได้รับเป็นของเหมือนซูวิเนียร์ค่ะ มาได้สักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็อยู่ในลิ้นชัก จะจับมาใช้ก็คือแค่เอามาปูโต๊ะอะค่ะ ก็เห็นลายมันเห็นสี เห็นลายเห็นความแบบเราน่าจะทำอะไรกับเขาได้ แล้วก็ คือไม่ได้ตั้งใจนะคะ ว่าจะตัด เพื่อมาถ่ายรูปแล้วก็ส่งประกวด แต่ว่าตัดไว้นานสักพักแล้ว ก็เลยคิดว่าถ้าเอาความเก๋ของความเป็นผ้าขาวม้า ซึ่งเป็นผ้าพื้นเมืองที่ทุกบ้านเมื่อก่อนเสื้อไหล่เบี่ยงนะคะ แขนก็เป็นแขนหมูแฮม แขน หมูแฮม แล้วก็ เราก็วางผ้านะคะ พยายามวางผ้าให้มันโอเค มันก็เลยดูเก๋ไป อย่างตรงนี้ก็ทำเป็นระบายนะคะ แล้วก็ กางเกง ที่ใส่คู่กันจริงๆก็เป็นกางเกงขาสั้นนะคะ ซึ่ง เราก็มีอยู่แล้ว เพียงแต่ เอาเศษผ้าที่เหลือเนี่ยค่ะ มา แอพพลายเข้าไปโดยที่เย็บติดนะคะ มันก็เอามาใส่ด้วยกันก็เข้าชุดกันเลย ชุดนี้ก็เลย ด้วยความที่มันเป็นอาจจะ มีความเบสิกนะคะ แต่ว่ามีความที่ว่าเอามา แอพพลายได้ก็เลย ไปคว้าเป็นรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่2ค่ะ ไปดูกันว่ารูปมันออกมาอย่างไร